สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับดาราสาวแซมมี่กรี๊ดแจ้งความถูกรปภ.บุกคอนโดที่แท้เป็นเหตุเข้าใจผิดนะครับเมื่อเวลา สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ห้าแปด ที่สน.มักกะสันนางสาวดลชาภูวิจารณ์ เคาวเวสหรือแซมมี่ เคาวเวสอายุ ยี่สิบสี่ ปี ดาราและนางแบบชื่อดังเดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทกชกรเจริญรูปพนักงานสอบสวนสน.มักกะสันว่าถูกรปภ.ของคอนโดมิเนียมไอเฮาส์ อาร์ ซี เอ ถนนพระรามเก้าแขวงบางกะปิเขตห้วยขวาง กทม.ปีนเข้ามาในห้องพักในอาคารดังกล่าวเหตุเกิดช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดาราสาวแซมมี่กล่าวว่าตนอาศัยอยู่ที่ห้องเลขที่ หนึ่งสองห้า ชั้น จี ของคอนโดมิเนียมดังกล่าวนะครับช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ตนผู้จัดการส่วนตัวและน้องสาวรวมสามคนกำลังนอนพักผ่อนภายในห้องนอนจู่ๆได้ยินเสียงดังเหมือนมีใครงัดประตูเลื่อนด้านหลังซึ่งเป็นสวนจึงเข้าไปตรวจสอบพบว่ามีคนกำลังส่องไฟเข้ามาที่ห้อง นั่งเล่นด้านหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคุยกันชัดมากภายในห้องจึงเปิดประตูห้องนอนออกไปดูก็ตกใจก็เห็นรปภ.กับหัวหน้ารปภ.ยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่นและกำลังไขกุญแจประตูทางเข้าหน้าห้อง แซมมี่กล่าวอีกว่าเมื่อสอบถามเรื่องราวก็ทราบว่าเป็นเหตุเข้าใจผิดเนื่องจากรปภ.ที่เข้ามาในห้องแจ้งว่ามีคุณป้าคนหนึ่งมาบอกว่า เห็นห้องเลขที่หนึ่งสองห้า ไม่ได้ให้ เอ่อเข้าห้องเลขที่หนึ่งสองหกไม่ได้นะครับ ให้ช่วยไขกุญแจ ห้องเข้าไปทางรปภ.จึงปีนประตูด้านหลังฝั่ง ที่เป็นสวนเข้ามาในห้องแล้วตรงเข้าไปพยายามจะใช้กุญแจห้องไขจากด้านในนะครับแต่ไขไม่ได้เนื่องจากคุณป้าคนดังกล่าวจำตึกที่ตัวเองอาศัยอยู่ผิดนะครับจริงๆแล้วเป็นตึกสีส้มไม่ใช่ตึกสีแดงที่ตนพักอยู่แต่อย่างใด ทางรปภ.ก็ขอโทษตนในคืนนั้นก่อนจะแยกย้ายกันซึ่งตนก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรต่อมาผู้บริหารของบริษัทพรเพอร์ตี้แคร์เซอร์วิส เพอร์วิสเซสประเทศไทยจำกัดนะครับต้นสังกัดของรปภ.ของคอนโดมิเนียมดังกล่าวได้พานาย อุนัสซอฮิรันอายุ ยี่สิบสาม ปีรปภ.กับ นายดิศรมูฮัมหมัดอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหัวหน้ารปภ.ที่ปีนเข้าห้องดาราสาวเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.มักกะสันนะครับ นายอุนัสกล่าวว่าวันเกิดเหตุขณะกำลังเดินตรวจอาคารอยู่ก็พบป้าคนดังกล่าวแจ้งว่าเข้าห้องเลขที่หนึ่งสองหกไม่ได้ขอความช่วยเหลือให้ช่วยเปิดประตูห้องนะครับซึ่งตนก็เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่จึงไม่ทราบว่าเป็นคุณป้าคนดังกล่าว ดังนั้นจำผิดตึกจากนั้นคุณป้าคนดังกล่าวพาตนไปชี้ยืนยันให้ดูว่า ด้านหลังของห้องนางสาวดลชาเป็นห้องของตัวเองให้ปีนเข้าไปได้เลยจึงปีนเข้าไปทางด้านหลังก่อนใช้มือเลื่อนประตูด้านหลังห้องออกเพราะไม่ได้ล็อก จากนั้นก็ใช้กุญแจที่คุณป้าคนดังกล่าวให้มาไปไขแต่ไขไม่ได้นะครับจากนั้นก็มีการตามช่างกุญแจมาช่วยแต่ก็ยังไขไม่ได้ไม่ออกอีกเช่นเดิม จนกระทั่งนางสาวดลชาเจ้าของเปิดประตูห้องนอนออกมาทำให้ทราบว่าคุณป้าคนดังกล่าวจำตึกที่อาศัยอยู่ผิดซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเจตนาบุกรุกเข้าไปในห้องของนางสาวดลชานะครับหรือมีเจตนาไม่ดีแต่อย่างใดเพียงแต่อยากช่วยเหลือให้คุณป้าคนดังกล่าวเข้าห้องได้เท่านั้นเอง ด้านพันตำรวจเอกหญิงฉัตรแก้ววันชวีนะครับพนักงานสอบสวนผทพสน.มักกะสันนะครับกล่าวว่าเบื้องต้นจะรับแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานหลังจากนั้นจะเรียกหญิงที่จำตึกผิดรวมทั้งพยานของทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเนื่องจากฝั่งผู้เสียหายเกรงจะไม่ได้รับความปลอดภัยส่วนฝ่ายรปภ.ก็แจ้งว่าไม่ได้มีเจตนาบุกรุกเข้ามาในห้องแต่เป็นการเข้ามาช่วยเหลือเจ้าของห้อง ให้เข้าไปในห้องได้นะครับแต่เป็นการจำผิดอาคารอีกทั้งยังมีการตามช่างกุญแจมาอีกด้วยจากนั้นก็ขอ จะดูเข้าข่ายความผิดข้อหาหรือใดหรือไม่นะครับ